ครับ 16 นาฬิกา 10 กว่านาที ที่บ้านสวนวัชรพล โซนนี้ดอยนางิ้ว ออกย่างสำรวจตรวจตา บ่ได้มาตรวจเช็คอยู่หลายมื้อ ว่าตั้งแต่วันที่ 12 เมษามา ว่าแต่ย่างออกสำรวจตรวจตา ว่าสิมีด้วงแรด ด้วงบักพร้าว หรือว่าศัตรูมารบกวนบ่ ยังไปบ่ทันรอบดอก มัน <laughs> ไกลเติบอยู่ ได้ครึ่งเดียว เกือบ 200 ต้นเนาะ ปรากฏว่าบ่มี ปลอดภัย บรรยากาศว่าหันวานที่ฝนนี่ตก มืดจะคือเดี๋ยวนี้ก็มืดอยู่เอ็นใหญ่นี่บัดนี้ ลุ่นอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้ <laughs> โอ้ย บ่สนุก สังเกตเบิ่งบักพร้าว จั่นแรกที่เป็นจั่นตัวผู้ พี่น้อง <laughs> งานทั้งต้นสามจั่นน่ะมีแต่ตัวผู้เบิด <laughs> ทางนี้ก็จั่นตัวเมียตัวผู้สลับกัน แต่ว่ามันก็บ่ทันได้ฟันธงดอก เพราะว่าลูกที่ออกมานี่ มันสิบ่ค่อยจับดี ส่วนมากสิเหี่ยวสิแห้งไป ขนาดบำรุงรักษาอยู่ จักหน่อยสิทำความสะอาดรอบๆ ต้น ปุ๋ยใส่เบิดแล้วพี่น้อง ปุ๋ยสูตรเสมอใส่แล้ว มันก็เขียวงามดีโพด บ่ทันมาเอาก้านแห้ง ที่บ้านภาษาเขาเอิ้นถางมะพร้าว ซุมมันแห้งนี่ออก มันเวียกหลายหม่อง ซุมพี่น้องเพิ่นมาหาเสียงเบอร์ 2 ทีมงานเบอร์ 2 ฟ้าใหม่เพิ่นก็มาแวะชมกิจการ บ่เห็นจักเทื่อ พวกเอฟซีเพื่อนๆ ในจอ ว่าแต่มาเห็น <laughs> จักหน่อยสิลงไปเฮ็ดงานต่ออยู่บ้านไร่นาเลา ครับ คือทางพุ้นเป็นอินทผลัม แล้วก็มะพร้าวน้ำหอมคือกัน ซึ่งเขาก็ได้ขายมาแต่ 2-3 ปีพุ้นละ ซุมมันก็ได้ 100 กว่าต้น นำหาหมาน้อย ว่ามันหายไปไส เอ้ย ว่าซั่นดอก ไสล่ะ พุ้นล่ะ แพนด้า <laughs> หมาน้อยอยู่ในถ้ำ หกตัวยังคือเก่าอยู่ เอา <laughs> วิถีชีวิตของสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ นี่แม่เขา เดี๋ยวออก นอนนำลูกเลยออก ยังสำรวจตรวจตา ว่าท่านได้มาตัดหญ้าออกดอก ตัดออกแล้วก็เฮ็ดเป็นปุ๋ย เขาเรียกว่าปุ๋ยพืชสด เป็นปุ๋ยพืชสด พุ้นล่ะ มะม่วงเบาก็เริ่มสุกแล้ว จุ่มน้ำดอกไม้เขียวเสวยก็กำลังพอกิน <laughs> นี่มะม่วงเบา กำลังเริ่มเป็นสีเหลือง พอไปชิมจักหน่อยก็นะ มันหวานบ่ นี่คือสุกแล้ว คือบักม่วงป่าเบิ่งจั่งใด เขาเอิ้นบักม่วงเบา มะม่วงเบา พางากองเลยพี่น้อง <laughs> คืองาหมูจุบคู่ ระบบน้ำพลังโซลาร์เซลล์ก็ไหลดีนะครับ บรรยากาศบ้านสวนวัชรพล โซนอิงดอยนางงิ้ว น้ำดอกไม้ก็ใกล้สุกแล้ว <laughs> น้ำดอกไม้ก็ใกล้จะสุกแล้ว ใกล้พอกินกับข้าวแล้ว <laughs> บรรยากาศบ้านสวนวัชรพล โซนอิงดอยนางงิ้ว บ่ได้ถ่ายทำลงช่องยูทูบโดนมื้อแล้ว <laughs> นี่ก็เลยถือโอกาสถ่ายทำ ลงไปสำรวจตรวจตราพุ้นล่ะ หมากฝรั่งหมากสีดาก็กำลังงาม โอเคอยู่ดอก ผ่านอยู่ ผ่าน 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 <laughs> ผักอีตู่แมงลักผักหอม บ่เหี่ยวบ่แห้งดอก ซุ่มดีอยู่ พริกก็สุกแล้ว พริกก็สุกแล้ว <laughs> สำบายดีในช่วง 16 นาฬิกากว่าๆ มื้อนี้ครับผม